แหน่หมอนี่โกโก้ออกลูกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ <coughs> ออกลูกแล้ว นี่จักโต จักโตนี่ จักโตเบิ่งหนึ่ง สองสามสี่ห้าโตพี่น้องเอ้ย ห้าโต ห้าโตพี่น้องเอ้ย นี่หมอนี่ออกลูกแล้ว ออกวันเสาร์นี่ นี่ หาโตเลย โตงามๆ พี่น้องเอ้ย <coughs> นี่ โอ้เอาเอาหมอนี่ตื่นแล้วหมอตื่นแล้วหมอตื่นแล้วนี่ลูกเบิ่งหัน นี่โอ้หมอลุกให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย นี่หมอโซ่ลูก ลูกหมองามหลาย เนี่ย หมอมาโซ่ลูกหมอลุกให้เบิ่งหน่อยได้ พูดพี่ นี่ โอ้พี่น้องเอ้ย หมอกิกิ หมอกิกิออกลูกแล้วหมอโกโก้จะไปใส่ละผัวหมอ <coughs> หาโต้สองสี่หาโต้ไปโต้งามๆพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ โอ้ ใครจากไหนมาเอาเด้อพี่น้องสิให้ นี่โอ้ยงามหลายงามหลายพี่น้องเอ้ยออกเศร้านี่ กำลังเห็น เนี่ยหมอกิกิ เคยแลน้ำกลดองดอง ออกเขาป่าเขาดง เมื่อนี้เพิ่น เพิ่นเกิดก้าวลูกหาโต้ออกมา พอได้เผาเฮือนเผาซ่านเผาไห้เผาหน้าย้อนพี่น้องเอ้ย นี่ ตัวงามๆโอ้ยหมอเลี้ย พอมันยังออกใหม่ๆมันยังเลี้ยอยู่ บ่เกิน สมุงสองสมุงนี่แหละ หมอนี่นอน โอ้หมอนี่งามอีหลี มาพันลาวเฮาแหละพี่น้องเอ้ยงาม เป็นม้าลูกสอดลูกสอดม้าน่ะ คล้ายๆม้าแบบอยู่ในป่าในดงอะนะม้าหยัง คล้ายๆม้าป่าม้าจอกไปซั่นล่ะ ม้าเขตนอกพี่น้องเนี่ยนี่แหละงาม มันหากินมัน นี่มัด มาอันนั้น ลูกสอดม้าบ้านเฮา <coughs> งามงามงามพี่น้องเอ้ย หมอกิกิออกลูกแล้ว บ่ได้แลน้ำกลแล้วบาดนี้เลี้ยงลูกแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย เศร้าแลน้ำกลเบาบ่ไล่แล้วมีลูกแล้ว มีลูกแล้วมีลูกแล้วมีลูกแล้ว โอ้พี่งามหลาย อืม โอ้ หาโต ห้าโต สองโตจักไปใส่เลย พี่หมอนี่นั่งนอนอยู่พี่ สองโตมา อืม ใช่เลย พี่หมอนี่ก็นอนอยู่นี่ หาหยอกมาเล่นซะบ่ อืม งามหลายพี่น้องหาโต นี่กำลัง หันหันกำลังสิหัน ออกใหม่ๆ งาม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 พี่น้องเอ้ย <coughs> เดี๋ยวจะตั้งชื่อให้ ถ้าใหญ่ก่อนสิพาออกล่า สิพาออกล่าป่าหาหนูหาปูหาปลา มาบ่ได้มักตัวสีดำเด้อพี่น้องเด้อ ตัวสีดำการ ขาการนี่ ตัวสีดำขาการตัวนี้นี่งามนี่ นี่ งามเบิดแต่ว่า หมอการสีดำเนี่ยอยากคล้ายๆว่า หมาพันปักว่าจังซั่น <laughs> งามงาม ขาด่าง <coughs> โอ้ หมอกิกิ หมอกิกิออกลูกแล้วพี่น้องเอ้ย อืม เอาเลี้ยงลูกบ้านนี่ ให้ลูกใหญ่ไว้สิพา เข้าป่า หากินหาอยาก เมื่อนั้นบ่ไล่หนู บ่ได้หนูแล่นไวอีหลี ออกลูกแล้วพี่น้องเอ้ย งามหมานี่ เพราะว่าหมาบัด ธรรมศาสตร์หมานี่ หมาบ้านเฮานี่แหละ หมอโกโก้จะไปใช้หมอโกโก้ หมอโกโก้ก็ หลายปีแล้วก็เฒ่าเติบ สิหน่อย สิเกลือเขา ออกอยู่ หลังคอกไก่ ลาบลายพี่น้องเอ้ย แม่ว่าก็สิจอยแน่แล้วออกลูกใหม่ มาพี่น้องงามบ่มีบ่มาพี่น้อง หูมาเนี่ยนี่ห้ามานี่ หูมันสีแหลมๆนี่มามันเขาป่านี่มัน มันหลายตัวเลยแต่เกิดมาเนี่ยบ่ได้ หมอเฮาแนว ลูกหนูนี่ สีดำงาม สีดำโอ้บัด สีเหลืองนี่คือแม่นี่คือพ่อนี่สี่โต ตัวสีดำนี่จัก ไหนน้ำไผ ตัวสีดำนี่ เอาพี่น้องเดี๋ยวหันๆสิอัปเดตใหม่อีกมีตัวงามๆน่าฮักน่าฮัก ผลหมอนั่นหิวนุ่มแห้ง หมอนั่นหิวนุ่มแห้งกินนุ่ม หมอนี่ ซุ่มนี่คือสิ อิ่มแหละนอนแหละ นี่ คักคักพี่น้องเอ้ย